สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันหยุดของเรานะคะ หลังจากที่เราตื่นแล้วนะคะ เราก็จะมาซักผ้าเป็นอันดับแรกค่ะ จะเป็นเครื่องซักผ้าแบบอัตโนมัตินะคะ หลังจากที่เราเอาเสื้อผ้าซักแล้วนะคะ เราก็มานั่งรอยาวๆกินข้าวเลยค่ะ เมนูวันนี้ของเราจะมีต้มจืดแกงฟักทองนะคะ แล้วก็จะมีน้ำพริกหนุ่มแล้วก็ลาบนะคะ วันนี้จะเป็นวันหยุดนะคะ เราจะพากันไปเที่ยวสวนสัตว์กันนะคะ หลังจากที่เรากินข้าวหมดนะคะ เราก็เตรียมตัวออกเดินทางได้เลยค่ะ หลังจากที่เราหาที่จอดรถได้แล้วนะคะ เราก็มาถึงจุดศูนย์อาหารนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปดูแมวน้ำกันนะคะ อันนี้จะเป็นโชว์ของแมวน้ำกันนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าแมวน้ำนี่คือเก่งมากๆ หลังจากนั้นเราก็จะนั่งรถไปชมอีกที่หนึ่ง จากนั้นเราจะไปดูฮิปโปกันนะคะ จะมีกวางด้วยค่ะ เป็นกวางดาวนะคะ อันนี้เราจะนั่งรถไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาพักกินไอติมกันนะคะ แดดร้อนมากเลยค่ะ สัตว์ก็คือจะมีเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าเราถ่ายไม่ได้ เสียดายมากๆค่ะ นี่จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ จะมียีราฟ ม้าลาย แล้วก็นกกระจอกเทศนะคะ อันนี้จะมีสามตัว หลังจากนั้นเราก็จะมานั่งพักกินลูกชิ้นกันค่ะ หลังจากที่เรากินหมดนะคะ เราก็จะไปชมหินล้านปีกันค่ะ จะอยู่ด้านบนนะคะ อันนี้จะเป็นโซนสุดท้ายที่เราจะไปชมนะคะ จะเป็นวัวนะคะ เราไม่ทราบชื่อนะคะ